สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ AlwayZ นะครับผมเซิร์ฟจะเป็นแนวลากหัวนะครับ แล้วก็มีกระโดดสูงนะครับ ตามชื่อกลุ่มนะ ส่วนใครที่ตามผมมานะครับ จะได้รับเป็นโปรพันเก่านะครับ แล้วก็เป็น V5 แล้วก็ชื่อไทยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนในโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็นของตามนี้เลยนะครับ ผมเป็นพวกกล่อง แล้วก็เป็นสามารถสุ่มพวกA บวกถึง S บวกได้นะครับ ผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราสุ่มกล่องให้ดูนะครับ ส่วนกล่องเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ มีให้สุ่ม 200 กล่องนะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ผมสุ่มให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะมากนะ rate drop ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว สุ่มจนกว่าจะได้S ดีไหม S บวกอะเนาะ ตอนนี้ได้แค่ S เฉยๆนะครับ มาดูกันว่ากี่กล่องนะจะได้ S บวกนะ เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ คนอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ เท่าที่ผมดูนะครับ ได้ S บวกมาเซตเดียวนะ 2S ไม่น่า มีโผล่นี่มาปุ๊บมาปั๊บเลยประมาณ 60 กล่องนะครับผมเอ้ยไม่ถึง53 52 กล่องนะครับ ก็สามารถได้ S บวกชิ้นหนึ่งนะ ของก็สามารถมีราคาเยอะขึ้นนะครับโอเคประมาณนี้เราไปรับชมคลิปกัน ครับมาอยู่กันในเซิร์ฟนะ ตอนนี้เราเล่นเป็น A บวกนะครับ เรา warm ไปแล้วนิดหน่อยนะครับ ดูกันว่า A บวกเราเนี่ย จะสู้พวกนี้ได้หรือเปล่า โอ้สู้ไหวเลยอะ
โอ้ยเฮียแรงที่หาย
ดันเลย มันก็
โหลมึงเล่นเซตอะไรกันอ่ะ
เขาก็สู้ไหวนะ พวกรอนน่าจะเป็นเซตแจกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
โหลพวกมึงเล่นเซตอะไรกันกูถาม
เซตยอเซตยอ
ถ้ากูเล่น 2S นี่กูเป็นอะไรปะวะกูเปิดกล่องได้เนี่ย
อุ้ย
เป็นเดี๋ยวเอามาเลยมาอยากเห็นว่าอยากรู้ว่า
2S อ่ะ เอาว่ะ
แรงอะไร
นะครับเดี๋ยวเดวิดร้อง
ลองเฮียอะไร
เพื่อนมันจะตายเพื่อน
ตายเฮียอะไรอ่ะมึงดูตัวมึงก่อน
ร้องพอ
มันก็คือตัวเติมไม่ใช่เหรอ
โคตรอืดเลยเฮียมันเรื่องโคตรไว
มาตัวละครมาจากไหนอะนาย
มา
อันนี้สูบน้ำให้คนนะ
โดนมาเพื่อน
เหี้ยจะตายเหี้ย
ที่นี่ก็ถึงแล้วเนี่ย นึงนะผมขอตั้งหลักก่อนเซิร์ฟมันมองค่อนข้างยากนะแต่ระบบผมชอบมากเลยด้านขวาเห็นปะ ระบบดูปืนอะ ขึ้นดาดฟ้าก่อนแล้วกัน แล้ว feel เหมือนไอ้นี่เลยอะ พวกสเต็ปก็อตอะ มีโดดสูงอยู่ อ้าวไปไหนแล้ววะ
วัดไม่ไหววัดไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆแล้ว
นี่ใครวะเสียงคน
แตก
ต้องเอาตัวละครมาจากไหนกันนะเพื่อน
เติมนี่เติม
ไม่เติมเลย
อย่าไปเติมเลยเฮียเติมโคตรหนังหมา
โอ้โหเซิร์ฟนางมาแต่ตัวเองก็เล่นอยู่ <laughs> ไอ้พวกคนอย่างนี้ปากไม่ตรงกับใจฮะ
ขอตัวหนึ่งเพื่อน
โอ้โหเกือบตายอยู่นะ
ขอตัวหน่อย ตัวหนึ่ง
มืดตึบอะ เลือดยางออกยางอากแตกเลย พูดอะไรของกูวะ ไปไหนกันหมดวะ นี่ขนาดเล่นแค่ A บวกนะครับ ไปไหนกันวะ เฮ้ยไอ้นั่นมันไม่ออกจากบันไดเลยเหรอวะ มาวัดหน่อยดิเฮ้ย
กวนแม่งเหี้ยมึงเลย
เอามึงก็ยิงกันไปสิกูจะเก็บห้อง
เออเหี้ย
ตัวไม่มีเรื่องโคตรโกงไอ้เหี้ย
โอ้มันจะยิงกูไหมเนี่ยเฮียไม่งั้นมันตายกูบอกเลย
กูก๊อตเว้ยกูไม่มีวันตายเนาะ
กูถามจริงนี่เติมนี้มียอดเติมหัว
ไอ้เพื่อนเก็บของให้หน่อยเดี๋ยว
ได้อยู่ฝั่งโน้นกัน
ไหนของไหน
ไอ้แต่กลาง
นี่คมอยู่นะเนี่ย
เก็บ AI แล้ว อ๋อเก็บไปแล้ว เงาอะไรมากแล้วของฟาร์มมันเหี้ยสู้ของเติมไม่ได้เลย
ไม่ตัวละครมันถูก้เลย
โอ เหลือ 7นี่เอาแตกเลย <laughs> แตกคู่เลยนะครับ
เออตัวละคร 110 โคตรโกง
นะครับอีกสักตานะ
มาดอก
A บวกนะ
เฮ้ยมันเด็กแอดไอ้เหี้ย
เออยังไม่มียอดเติมเปล่า
เด็กแอดเลยเขาก็ คนพวก stream ไม่ใช่เหรอพวกเนี้ย
มียอดเติมเปล่าไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ยกูไม่มีใครเติมของ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พวกนี้มันพูดมากนะ
อุ้ย เอาไปแล้ว ไอ้มึงเติมพ่อมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บไปด้วย เอาโดดหนีกูไอ้เหี้ยมึงนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยกูยิงแป๊บเดียวกูตายได้แบบ
ไปน่าจะเจออีก
เดี๋ยวมันขึ้นไป ขึ้นไปกลางแล้ว
หรือว่า1-0แล้วกันเมื่อกี้ แตก1-1แล้วกัน
กูโคตรปัญญาอ่อนอ่ะนี่ขนาด
โอเคปะ
A บวกนะเว้ย
คุย เออแม่งสมัครมาแม่งมีของเลยเว้ยเฮียนะ
นี่ขนาด A
สมัคร
สุดยอด
บวกนะเว้ย
มามีของ <laughs> เออปล่อยเขาร้องไปนะครับ นี่50นะเราเก็บ50เลย
เหี้ย กู
แอดมินเขาก็
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่
ให้ไม่ถึงอาทิตย์
น่าจะจ้างแล้วก็น่าจะแบบ
งกดกูตอนไหนมัน
กูให้ไม่ถึงอาทิตย์
ขยันทำเซิร์ฟนะ ผมว่าระบบมันดีนะเนี่ยระบบเนี้ย
มึงเจอกูไหมเพื่อน
ไปไประบบสวยดีนะ ผมชอบอะ จริงๆถ้าผมเป็นแบบสายวาดหัวเงี้ย น่าจะชอบเซิร์ฟนี้นะ แต่ถ้าผมไปหลายๆเซิร์ฟเนี่ยระบบ feel เหมือนฟินเซอร์อะ แบบดีเหมือนกันเลยนะครับ จะไปตึกเล็กกันนะครับไปตึกเล็กก็ได้
ไอ้เบนเน็ตนี่มันปั๊มเต็มเปล่าวะเพื่อน
ไม่รู้เอ้ยเอ้ย
แต่ อุ้ย
เอ้า
เอบวกว่ะ
ผมมึงดูมึงดิ ดูดิ
ใครยิงกูวะ
มึงออกมา
ใครยิงวะ
กูบอกให้มึงออกมา
โอ้เจ็บจัดไอ้เหี้ย
เหมือนเปิดเซิร์ฟก็เล่นเองอะพวกมึงอะ
นี่พูดไม่หยุด
เหี้ย
กูไปได้ไม่กูด่า
เฮ้ย ไอ้ดมหีที่พวกกูบอก นะดมพวกแม่งอะไอ้เหี้ยไอ้พวกเด็กแอสพวกเนี้ย
โอ้คมจัด
มึงหาที่ของไม่ได้วะ อย่ากูมาโดไอ้เหี้ยมึงก็จะยิงกูทำไมอ่ะ
ผมไหมเนี่ย โอ้คมไม่วัดไม่ไหว
โอ้
วัดไม่ไหวเลย
ย
มึงยิงกูทำไมเอา
อ๋อขอโทษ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 ทีโทษทีโทษทีไปแล้วไปแล้ว
ตลก เอาทีเอา
สวยเพื่อน <laughs> ตายคู่ โอเคอันนี้ไม่นับแล้วกันเนาะโดนลุม <laughs> โอเคเราเก็บแค่ของใหม่นะครับ
โง่ไงมึงหิวของนะฮะกูถาม
ใช่กูหิวของ เฮ้ยอสุน้ำไม่ต้องเก็บของก็ได้นะเว้ย
หวยยิงมันไม่ยิงมันก่อนไม่ยิงกูหวย
เอา
มึงไม่ต้องเก็บของก็ได้เว้ยอสุน้ำให้กูเก็บดีกว่ากูจะไปเล่นด้วย
เนี่ยมันต้องเก็บอยู่แล้วนะคนทำคลิปอะ ไอ้นี่มัน
แต่กูก็
ปากดีแต่ว่ามันก็ยังเล่นนะครับ <laughs> เออค่อยว่าหน่อยค่อยดีหน่อยนะ
อสุน้ำของให้กูดิเอบวกอ่ะ
ไปไป
ไหนอาทินะวะ
มึงโง่ไง
โง่พ่อ
โอ้โห มีด
มึงเอาของจากไหนเยอะแยะไม่มียอดเติมเลยอ่ะ
50เก่ากับ 50 ใหม่ไม่น่าต่างกันนะครับ
เฮ้ย เมื่อไหร่แอดจะให้ของอ่ะ
แอดไม่ให้โลเหี้ยแอดบิด
เฮ้ย
มีอะไรเปล่าเดี๋ยวติด
เนี่ย
ใครเนี่ย
เติมเรา
โอ้แต่มีดแม่งใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยมีด50เนี่ย
บิดดิเฮียให้คน ให้เพื่อนหมดแล้วเฮีย
รู้ทั้งเซิร์ฟ อุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮีย เฮ้ยมึงโอ้ โอ้มันดิ
ให้เพื่อนหมดแล้วไอ้เฮียให้ใคร
โอ้ยกูยังเอาไม่ตายดูดิ เฮ้ยเพื่อนโอ้
เอายิงกันเองอีกเนาะ เออเอ้าเซิร์ฟกระตุก เหรอพอจะได้
โอ้กระดอกพ่อมึงอ่ะ
ไหวชิวมันจะได้ไปเรื่อยๆผมขออนุญาตเล่นมีดเก่าแล้วกันมีดเก่ามันก็ไม่ต่างกับมีดใหม่หรอกมั้ง
มึงตะโกนบ่อยแต่พวกมึงซะหน่อยไอ้โง่ไอ้เหี้ย
เราสูงเหมือนกันนะครับ
ไอ้นี่จริงๆหัวกูเข้า
สำหรับแฟนครับแฟน
เท่าไหร่ ก่อนตี้มันยิงหัวกูเม็ดหนึ่งดิ
เฮ้ยมันเล่นเซนเลยวะเอา
มันยิงหัวเม็ดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันเล่นเซนอะไรเอา
เข้ากี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้ยกูจะตาย
เข้ากี่เปอร์เซ็นต์
ช่วยหน่อยหลังตึกมันยิงกูไม่โดนมึงโง่
เอา
กูจะตาย
นี่ยิงไม่โดน <laughs> มึงเดินบนหนีก็ตายดิ เดี๋ยวหามีดก่อน มันไม่มีมีดเหรอวะ เต้นได้ไหมเซิร์ฟนี้เต้นไม่ได้ ขอคืนแล้วกันนะ
ผมเล่นเอสบวกเลยเหรอได้
ลงมาดิลงมาดิ
ปึ๊บ
ทำเหี้ยอะไรวะ
ตาย50
เอาอะไรไปสู้เพื่อนกันไอ้เหี้ย สำหรับเพื่อน
เขาน่าจะเล่น 2S หรือเปล่า
แอดให้ได้ตลอด
โอ้ยยิงที50เลยเหรอ เล่นเซตใหญ่ไปปะเนี่ย
น่าจะตีมันมีเยอะขนาดนี้
เล่นบนเดี๋ยวา
เด็กพ่อ
หวยแจ้งทับทีมแบบว่ามาตบไอ้เหี้ยหน้าหี
อ๋อ ทำไมมันร้องกันอย่างเยอะจังวะเซิร์ฟนี้
ตบอะไรดีกูมาตบมันมึงมาช่วยกูยิงยิมตี้กูมา
ปึ๊บ ทำไมผมยิงโดนแต่ตัววะ
ไอคนนี้อาซินะเหรอเห็นคมเลย เฮ้ยยอก
ปึ๊บ ไหนหรอวะลงข้างล่างแล้วน่าจะตายโฮง
ไม่ไหวกับกูหรอกปาเร็วๆเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ เดี๋ยวกูยิงให้เร็วๆ ไอ้กูใช้ทุกเม็ด
เราต้องเอาพวกไก่ก่อนนะครับ
กระโดดสูงไงอะสอนกูบ้างดิ
<laughs> กระโดดสูงยังไง
เอาล้อเรียกว่ากดตัว F ไอ้เหี้ยใช้มีดเหรอ
เราไปเรื่อยกัน ไปไหนหรอวะ
ไอ้หน้าหีสมัครหลังกูมีของก่อนกูอีกไอ้หน้าหี
เอาลองกันอีกแล้ว โดดลงมา
กูก็รั่วเลยสมัครก่อนแล้วสมัครหลังมีของก่อนด้วย
นั่นไง
มึงเล่นตัวละครอะไรอ่ะตัวผู้หญิงเนี่ย
ร้องอีกแล้ว
มันไม่ให้เหี้ยอะไรเลยบอกแล้วมันให้แต่เพื่อน
เออ แรงแรง
ผมไม่ใช่เพื่อนมันเลยมันเลยไม่ให้
แต่ของดรอปง่ายนะบอส
ตะวันหน่อยดิตู้จังหวะ
แอนมาดิ แอนมาดิ
ผมหาอีกคนหนึ่งก่อนนะ
แอดของมาดิเหี้ย
ถ้ามา1-1เงี้ยได้อยู่นะ
ชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
แต่2-2ไอ้ย2-1ไม่น่าไหวอะ
เฮียดแม่ก็บอกอยู่เพื่อนกันมันดี
จริงๆแค่เจ็ดเข้าแค่เจ็ดขนาดกูเป็นเอฟบวกนะ
กูเอาเปรียบกันที่หายเลยเฮีย
โอ้สองตัวอีกอะ
หน้ากูเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แค่สองตัวแล้วเนี่ย
หวยเข้าหัวสามอ่ะถ้าดูเอาด่ะ
เลย
กี่ตัววะเนี่ยเฮ้ยพวกมันก็เยอะเกิน
ถึงมีเซ็ตไม่มีตัวก็เป็นงั้นแหละเฮียดูเดี๋ยวไอ้พวกแบบว่าสมัครหลังๆเนี่ยมึงดูเลขเดี๋ยวดูเลขตัวละครอ่ะ มีของก่อนเราเองพวกเนี้ย
เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่บ่นอีกคนละ
สตรีมมึงจ้างหลายคนนะวะนักสตรีมอ่ะ
เจอกูเลย มันบ่นเยอะจังเกี่ยวกับเซิร์ฟแต่มันก็ยังเล่นนะ <laughs> ไอ้พวกนี้เนี่ยมันปากไม่ต้องกับใจกันจริง น่าจะงอนแอดมินอะไรเนาะ
ไม่พี่มึงจนหรือเปล่าพี่
โอ้โหพวกมันหมดเลย
ไม่ก็สมัครหลังจะมีตังค์ไงพี่
เนี่ย
คืออะไรพี่
โอ้ตีหมดเซิร์ฟเลยเหรอเล่นไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันอึดจังวะ ตุดเกินมันตุดเกินมันตุดเกินวัดหน่อยดิวัดหน่อยดิ โอ้ตก
มา
มึงเล่น50พอดิมึงเล่นเอฟบวกมึงไม่เข้าหรอก
ไม่มึงไม่มันวัดได้
วันได้เชี่ยอะไรจริงๆมันเข้าแค่เจ็ดเอง
มาโดดมาวัดมา
มันไม่วัดกับกูเลย
พี่จะวัดไงเนี่ย โดดมาดิ โอ้หลังเข้าอีก แตกไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ไม่เข้าใจหรอ
นั่นแหละจบนะ เจอกูเล่นมุมใส่ จบเลย
สตรีมหน้ากลุ่มเลยเฮียมันโปรป่ะแอดมินสติ๊ก
ว่าเปล่าให้วัดยังไงไอ้เฮีย
เฮียกูไม่มี ฮ่า โอ้ยกูโดนชุดเดียวเลยเฮียมันล็อกหัวกู
อาซิเมะอาซิเมะ
แตกนะครับ
อาชนะเอ้ยอาชนะไม่เล่นโปรเนียนนะอย่าไปหาบอกใครได้
ปึ๊บไม่แตกสอง ผมก็อยากวัดนะมันคมนะคนนี้ไอเด็กคนเนี้ยคมนะแต่ว่านั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
คนโดนลุมมัก
เล่น
ต้องสวนมุม
เล่นเกิน50ก็พอที่เอฟบวกอะไรด้วยวะ
โอ้ยแม่เอา
มันร้องกันอย่างเงี้ยอะ มาเล่น
มาวัดดีกว่ามาวัดหน้าโซนดีกว่าอาชนะอยู่ไหน
เล่น50 ใช่ปะ
วัดกันไปเลยอยู่ไหนวะ
คนเขาจะวัดเขาไม่ตีหรอกจริงไหม ผมพูดถูกปะ
นี่พยายามดิโอ้โหไม่ตายเอามีดให้กูนี่โหลใครมีมีดบ้างวะ
คนเขาจะวัดเขาไม่ตีกันหรอกไอ้ที่แม่งตีกันหมดเซิร์ฟไอ้ที่เล่นไงอ่ะ มันก็ต้องจู๊กจริงไหมครับทุกคน
เอ้ยกูมีมีดไอเนี่ยมันคือมีดแหละมีดไม้เท้าอะ อะไรเนี่ยเมล50 50เอ้ยกูมีมีด50
ตีหมดเซิร์ฟอย่างนี้ใครไหว ผมไม่ไหว ไอ้มันก็ยิงเจ็บอยู่นะไม่ใช่ขี้ๆนะ
รอเก็บกู ไม่ตายเลยรอเก็บมัน
มาเดดักหัวแล้วกัน โอ้ยเชี่ยเกือบตายเห็นไหม
เออมันไม่วัดกับกูเลยมึงดูดิเคลียร์ดิมึงเคลียร์มันดิ เออเอากูก็ตายดิควาย เออกูเอาอยู่กูจะตาย
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์
ยิงใส่กล้องพ่อมึงอะ เหลืองเจ๊นั่นโง่ไอ้เหี้ย
มาขอเล่นมุมเลย มาอีกที่ดิ
คนนั้นมันแสบตาจังวะเฟรมเนี่ย เข้าไปกูตายโง่เอ้ยมึงถามไม่ไป
มาดิ
เออ
มึงเข้าไปดิมึงแก้แทงอ่ะ
มาดิ
มา ออกมาหนึ่งหนึ่งเลย
มาดิ มา
มันตุ๊ดอ่ะ
โอ้ มืดไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ตายอึดจัด
ทำไมมันอย่างต่ำต้องมีสองตัววะ พอเลย
มืดแล้วมืดแล้ว
โอ้ไม่ตายใส่ทุกเม็ด
เข้ามาเข้ามา
ของนี้มึงเก็บของนี้เกะกะ กูแทงแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ขอตัวอื่นนะครับ โอ้โหหน้ามืดตามัวใครจะเป็นลมปวดศีรษะแล้วเป็นไข้ มันก็คมอยู่แล้วนะไอคนที่เขาบอกว่าเป็น stream อะไอ้เหี้ยแล้วเจอลุมอย่างนี้ใครไหว
แล้วกูเก็บแต่มีดใช้มีดตีสองอัน
โอ้
ไอ้พี่มีฟันไม่เข้า
มา
แตกแตกแตกไอ้เหี้ยเพื่อนกูแตก
โอ้ มึงลงมาวัดมา
เราอะนะ
โอ้ โอ้เต็มเซิร์ฟ เอ้ยมึงกลัวไม่ได้เซ็ตเหรอ้วะ
โอ ยเหี้ย เฮ้ยกูตายแข็ง ไปพ่อมึงเอ้ย
ฮัลโหลครับหาตี้ครับพี่หาตี้ครับ
โอ้
หาตี้ไว้หาตี้
ไอ้ที่มันกลัวไม่ได้เซ็ตเหรอวะ
ไอ้มันปิดประตูกูวะ
หาตี้ครับหาตี้
เฮียอะไรเนี่ย
ใคร stream อยู่วะ ไอ้คนไหนตี้ผมมา เบอร์ไหนตี้กูมาวะ
ที่มันกลัวไม่ได้เซ็ตจริงๆเหรอนี่ไง
เบอร์ตอง
มันไม่ขึ้นนะพี่
ไปคนละหย่อมแล้ว มามึงโดดมา
เขาเก็บปืนเลยวะ
กูลองอยู่อะ มึงโดดมาสิ
ไปหาเขาบ่อยเลย
โอ้โธ่ ก็ไม่เห็นจะโดด จัดมาเลย
ไอ้เฮงมึงจะแตกกลางทำครัวแล้ววะ
สองตัวอีกแล้วโอเคนะครับประมาณนี้นะสำหรับ
ต้องมันแตก
เฮ้ย
เซิร์ฟนี้นะครับไว้กดติดตามกดไลค์นะครับไว้จะมีคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกัน
เฮ้ยกูยิงตายกูยิงตายเฮ้ยกูยิงตายโอ้ยเฮ้ยโอ้แม่ง